เนี่ยพี่ผมว่าประกาศมาแล้วเนี่ย พี่พร้อมเล่นเปล่าพี่กล้าเล่นเปล่าผมก็มือใหม่ก็จริงอ่ะแต่ผมก็พร้อมอ่ะถ้าผมชนะพี่ต้องเอาเมียพี่ให้ผมแต่ถ้าผมแพ้พี่เอาตูดผมเลยเอาเปล่าพี่กล้าเล่นเปล่า
โอ้โหไอ้สัตว์ข้อเสนอมึงนี่เหี้ยจริงนะไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โห เอาไหนไหนไหนปลาไหน
นี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่โหลเลยมาลองเลยตรงนี้เลยตรงนี้เลยเนี่ย
นี่เล่น เอ้ย เอาดิเอ้ยเล่นต่อต่อเฮ้ยต่อเฮ้ย สเลไม่กัดต่อไปเบ้ยแล้วโอ้ยยัดแม่เอาดิโอ้เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้ยยัดแม่ตอนนี้ ตัวยัดแม่เอาตับตามต่อยัดแม่เตะ เอาเลยเอาเลยเอาเลยโอ้ยเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงเชียร์ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ต่อเลย ปลาไงพี่
ไอ้สัตว์ปลามันยังอีกเขาตัวเดียวของเขายังไม่เอาลงเลยปลามึงตัวเดียวเนี่ยยังไม่ได้กัดเลย
แห่เชิญเฉยๆซ้อม test
อ๋อซ้ อมเชียร์ ไอ้เหี้ยปลามีตัวเดียวกูว่ามึงงงมึงเชียร์อะไรวะเนี่ย
เล่นเหนื่อยนะ
ไอ้เหี้ยถ้ากัดจริงไม่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูว่าดูแล้วโหลแตกไอ้เหี้ยแล้วกูดูทรงแล้วเนี่ยปลาตายทั้งคู่เสมอไอ้สัตว์กูดูแล้วไอ้เหี้ย ถ้าซื้อปลาซื้อได้ที่ไหนดีกว่าอย่างงี้อ่ะ
นี่เลยเสียก๊อตประกาศการเก่งสระบุรีนี่ครับผม เนอ
อย่างนี้ต้องเอาปลาฟรีไปสักตัวแล้วมั้ง
มาดิ
มียอดโปรโมทนะ ไอ้สัตว์เหี้ยจริง